วันนี้มี วันนี้มีเพจทองหกเหลี่ยมมาด้วย Dahon BoardWalk นะ คันนี้สวยจริง นี่ ดูสีนะ สีเขียว เขาเรียกว่าเขียวอะไร หัวหัวเป็ดป่ะ เนี่ย สวยมากนะ BoardWalk คันนี้ นะ แต่ว่า ตอนคลิปลงแล้วจะอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ก็ลองถามดูนะ บางทีคันนี้ไม่อยู่แต่มีคันใหม่มาแทนนะ บางคนนะผมบอกตรงนะ บางคนนะอยากได้คันนี้ แต่ตอนมาจริงๆได้อีกคันนึงสวยกว่านี้ สวยกว่าเดิมอีกนะฮะ เพราะว่าคันนี้ไปแล้วแล้วมีคันใหม่ที่สวยกว่าเดิมอีก นะ บางทีนะฮะ ต้องเข้าใจเนาะ มันเป็นของมือสองนะฮะ บางทีมันไม่มีให้เลือกมากนะฮะ แต่ว่ามันมีให้เลือกใหม่มาเรื่อยๆนะฮะ สวยๆ เนาะ นี่ก็มีลูกค้ามานะฮะ มาคุยกันเนาะ มาคุยกันนะ คราวนี้คนนิยมจักรยานพับนะ เพราะว่า พับแล้วใส่รถไม่ต้องปั่นจากบ้านไปนะ ใส่รถแล้วก็ใส่ท้ายรถแล้วก็ ไปถึงที่แล้วก็ปั่นไป ไปก็ไปปั่นที่ที่ท่องเที่ยวนะ หรือสนามเนาะ บางทีบางคนไม่ไม่ไม่สนิทไม่ชำนาญกับการปั่นบนท้องถนนเนาะ กลัวรถชนหรืออะไรเงี้ย ก็เลยใส่รถ แล้วก็เอาไปปั่น ในที่ที่เขาจัดไว้ให้ดีกว่านะฮะ เนาะ บางคนปั่นไม่ไม่ไม่ชำนาญนะ ปั่นจากบ้านไปไม่ไหวนะฮะ ก็เป็นทางเลือกเลยนะฮะ จักรยานพับเนี่ย เป็นทางเลือกของ สมาชิกหลายๆท่านนะฮะ อันนี้คือ BoardWalk นะ ผมถ่าย BoardWalk ให้ดู อ่ะ เดี๋ยวดูดีกว่าว่าวันนี้ BoardWalk เข้ามากี่คัน เอามาจัดโปรโมชั่นนะ ถ้าเกิดใครอยากรู้โปรโมชั่นยังไงไปไปติดติดตามที่ช่องเนยหอมหนึ่งหกแปดนะฮะ ตรงตรงตัวเลยนะ เนยหอมหนึ่งหกแปดนะฮะ เขาจะลงโปรโมชั่นให้ดูทุกเดือนเลยนะฮะ เดือนละสอง สองทริปนะ สองครั้ง อ่ะ นี่นะฮะ BoardWalk ดี เจ็ด นะ คันนี้สวย ถ้าใครอยากได้แคปเอานะ แคปแล้วถามเขาเอานะ เดี๋ยวผมให้เบอร์ไว้เนาะ แต่ว่าอยู่ไม่อยู่นะ ผมต้องขออภัยนะ บางทีไม่ไม่ทันนะ คันนี้สีออกโอรสนะ สีโอรสมันเป็นสีอะไรของมันนะ ก็สีอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> ออกกึ่งกึ่งเขียวเขียวเหลืองเหลืองผสมกันนะ เลยเรียกไม่ถูกเลย ที่เป็นโอรสแล้วกัน นี่สีฟ้านะฮะ วันนี้สีฟ้าสวยนะ สีฟ้านี่สวยจริงๆนะ เออ เขาบอกว่าที่นี่นะ ถ้าเกิดสมมติว่าของมือสองที่มาแล้ว shifter มีปัญหาเขาเปลี่ยนให้นะเนี่ย นี่นะฮะ อันนี้คือ shifter ที่เปลี่ยนนะ เนี่ย ผมขออนุญาตนะ พลาสติกยังอยู่เลยเนี่ย เดี๋ยวผมลอกพลาสติกให้ดู เห็นไหม พลาสติกยังอยู่เลยนะเนี่ย เดี๋ยวพลาสติกแปะไว้เหมือนเดิมนะ เนี่ย อันนี้ อันนี้คือของเก่าของเดิมเลย เนี่ย อันนี้คือยังสภาพยังดีใช้ได้ แต่ถ้าเกิดสภาพที่ไม่ดีเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนให้ นี่นะฮะ เป็นรุ่นใหม่เลยนะ เอส ไอ เอส นะ นะ เนี่ย อันไหนที่มีพลาสติกเนี่ยเขาเปลี่ยนให้ใหม่เนี่ย เนี่ย เนี่ย เปลี่ยนให้ใหม่นะ เนี่ย โอ้โห เนี่ย โอ้โห เห็นพลาสติกแล้วนะ อย่าไปลอกเลย เก็บไว้ก่อน ให้ ให้เจ้าของมาลอกเองนะ ใครซื้อให้มาลอกเอง นะ นี่สีฟ้านะฮะ นี่ อันนี้ก็สีฟ้า สีฟ้ามีฝาแฝดเลยวันเนี้ย นะฮะ อันนี้ออกสีเหลืองๆนะ ทองทองเขาเนี่ยนี่เปลี่ยนใหม่ให้เลยนี่นี่นะฮะถ้าเห็นเป็นอย่างเงี้ยเปลี่ยนใหม่แน่นอน นะฮะดีนะ โอ้ร้านนี้ดีจังเลยอ่ะดูดิเปลี่ยน shifter ให้หลายตัวเลยเนี่ยหลายคันเลยนะเปลี่ยน เปลี่ยน shifter ให้อ่ะ นะฮะ คือถ้าใช้ไม่ได้สภาพ เก่าจริงๆก็เปลี่ยนให้เลยคือใช้ไม่ได้จริงๆนะสองคันนี้ก็สีสวยนะสีออกเหลื่อมๆเนาะออกเหลืองๆ คันนี้ออกเขียวนะฮะเขียว มีรอยนิดหน่อยนะฮะอันนี้ไม่ใช่เรื่องสำคัญนะ ไม่ได้มีผลทำให้ อ่าแรงน้อยลงนะฮะ <laughs> นะดีซะอีกนะฮะน้ำน้ำหนักเบาลงนิดนึงตรงที่มันถลอกนี่แหละ นะ นี่ฮะ shifter ตัวนี้ก็เปลี่ยน เปลี่ยน shifter หลายตัวเลยนะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนนะฮะ นี่ต้องเข้าใจนะว่าตอนสภาพมาเนี่ยถ้าถ้ายังใช้ได้เขาจะคงของเดิมไว้นะ แต่ถ้าเปลี่ยนก็แสดงว่าของเก่าเนี่ยน่าจะมีปัญหานะฮะ อาจจะมีเฟืองหักแตกนะฮะอันนี้สีแดงอันนี้สีฟ้าอีกนะ ดี เจ็ด หมดเลยนะ BoardWalk คลิปนี้ผมถ่าย BoardWalk ให้หมดเลย นะถ่าย BoardWalk ให้อย่างเดียวเลย เนาะยางนี่ยางถ้าเกิดเสื่อมสภาพก็เปลี่ยนให้ด้วยนะยางอ่ะ ไม่ใช่ถูกนะยางเนี่ยอันนี้ก็ shifter ใหม่นะ นี่นะฮะ อันนี้สีแดงเนาะ สีแดงก็สองคันนี่สีแดงสีฟ้ามีหลายคันเนาะโอ้นี่คันนี้ นี่นะฮะ แล้วก็คันนี้ด้วย นี่ก็สีออกฟ้าๆนะฮะ สวยนะ รุ่นนี้เลยนะ BoardWalk ดี เจ็ด นะฮะเจ็ด speed เจ็ด speed ก็เหลือแล้วนะผมว่า เนาะใช้อะไรกันเยอะแยะ <laughs> นี่คันนี้ Dahon BoardWalk ดี เจ็ด อีกแต่คันนี้น่าจะเป็นปีใหม่นะทำสวยนะ ดูสีนะฮะ เป็นรอยนิดหน่อยนะฮะรับสภาพเนาะตามสภาพ ผมชอบซะอีกนะเป็นรอยเยอะๆแล้วราคาถูกลง <laughs> นะ อ่าอันนี้คือตัวเก่าเลยนะอันนี้คือมือบิดมือบิดนะเนี่ยของเก่านะตัวนี้นะก็คือเดิมๆที่ใช้ได้นะ นี่ตัวไหนเขาเปลี่ยนอ่ะหนูเปลี่ยนให้นะฮะเนี่ยโอ้โหนี่ ไหมเอี่ยมปิ๊กเลย นี่นะ อันนี้ BoardWalk ผมถ่าย BoardWalk ให้อย่างเดียวเลยนะอันนี้ก็ BoardWalk ตัว International นะฮะ ดี เจ็ด ครับ นี่นะฮะเปลี่ยน shifter ให้ด้วยนะ นะ การเปลี่ยน shifter ให้เนี่ยก็หมายความว่ามันเราจะใช้ได้อีกประมาณไม่ต่ำกว่า สองสาม ปีนะฮะ สบายๆเลยนะฮะ นี่นะฮะ อ่ากี่คันเนี่ยวันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองคันเลยนะฮะมีที่ไหนเยอะขนาดนี้นะฮะมือสอง BoardWalk มากองให้เยอะขนาดนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมไล่ถ่ายให้ดูอีกทีนะสมมุติว่าใครอยากได้ก็แคปเอานะ ตัวนี้สีฟ้า นะใครอยากได้มีลายใบไม้ด้วยนะไม่ใช่ลายแตกนะไม่ใช่แตกนะเป็นลายใบไม้ของเขา นี่นะ BoardWalk นี่นะอันนี้สีออกเหลืองแดงๆนะ นี่ฮะ
แพงห้าร้อยกัน
โอ้ยอย่างเงี้ย
ผมเห็นข่าวเผาขนอยู่
เราไม่ได้ถามไม่ได้ช้าพูดถึงก็ดีแล้ว
<laughs>
เวลาเขาใช้ได้ ไม่ตกราคาไม่ตก
บอกเขาว่าพี่มีรถสามคันเขาบอกดูอยู่รู้
ก็มีคันเดียว
อ่า
เห็นที่ขับอยู่คันนี้เลือดหมูอ่ะ
เขาก็เลือกเขาไปเรื่อย
ได้เลยนะฮะตามสบายเลยนะฮะเป็น
เอาเพจทองมาสักคันนะเพจทอง
คน ฮะ
เอาเพจทองมาสักคัน
อยากได้อยู่นะเหมือนกันเลยฮะ
เอาให้เมียขับเอาให้เมียขับนะ
ไม่มีที่จอด
เหมือนกันเลย ได้จอดขึ้นหลังคาแล้ว
<laughs> นะฮะ ผมมีรูทสองคันมีเสือหมอบสี่คัน
ได้
มีมิ้นอีกสามคันโอ้โหตอนสิบสี่ นะฮะโอ้โหนี่ลูกค้าขอถ่ายรูปเลยนะฮะมีถ่ายรูป <laughs> ถ่ายรูปร้านเลยนะฮะ โอ้โห
เดี๋ยวขาวข้างในครับข้างใน
อ่ามาดูเสือภูเขานะฮะ
ข้างในห้องแอร์ไม่ร้อน
นี่นะฮะ รถพับมีมาดูเสือภูเขาด้วยนะฮะเสือภูเขาก็มีนะอันนี้โอ้โหนี่ Dahon Beach Evo นะ อ่ะโอเคใครสนใจก็ลองทักมาดูนะเดี๋ยวผมจะปัก เบอร์ไลน์เบอร์อะไรไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะฮะก็มาดูได้เลยนะ BoardWalk ตัวนี้ นะสิบสองคันเลยนะฮะที่มันมาทำโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้นะฮะแล้วก็มีเข้าใหม่มาปาผสมด้วยเนาะ อ่าใครอยากได้แคปเอานะ ข้างในยังมีขาไก่เพียบเลยนะ เนี่ย ประเภทรถขาไก่เนาะ โอ้โหนี่ เห็นแล้วแบบ อึ้งอึ้ง เยอะขนาดนี้นะฮะสุดยอด สวยๆทั้งนั้นนะฮะ ขาไก่นี่เป็นรถที่แบบว่าเฉพาะกลุ่มเลยจริงๆเลยนะที่จะมาเล่นเนาะ แหมน่าทำคลิปสักคลิปเนาะเป็นจักรยานขาไก่เนาะ เผื่อใครอยากได้เนาะเดี๋ยวผมทำให้คลิปหนึ่งดีกว่านะเป็นช็อตแล้วกันเนาะ